ครับมาช่วงนี้ผมจะสาธิตวิธีการเล็งหรือว่าการมองครับซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญครับผู้เล่นบางท่านที่เล่นมานานเนี่ยอาจจะมองไม่ถูกก็ได้บางท่านอาจจะมองแค่ที่ลูกขาวลูกเดียวหรือว่าลูกสีลูกเดียวนะฮะผมจะแนะนำว่าการเล็งที่ถูกการมองที่สูงนั้นอย่างเช่นช่วงนี้ฮะผมแนะนำการเดินคิวไป3ครั้งนะครับคือเดินคิว1 2 3นะครับขณะที่เดินคิวนั้นผมอยากให้เอาสายตาเนี่ยจับไปที่ปลายหัวคิวที่หัวคิวนะครับคือหัวคิวเคลื่อนไปที่ไหนสายตาก็จับไปที่นั้นเนี่ยลองดูนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ สมมุติ เริ่มจากตรงนี้ครับพอดึงคิวกลับนะครับมองที่หัวคิวนะฮะพอดันไปเนี่ยเราก็จะเห็นลูกขาวกับลูกสีถูกไหมครับพอดันไปก็จะเห็นขาวกับสีวิธีการเดินคิวก็คือหัวคิวขาวสี1หัวคิวขาวสี2หัวคิวขาวสี3หยุดหน้านะครับหยุดให้สนิทดึงคิวกลับมาให้มองหัวคิวครับหยุดให้สนิทอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มองขาวแล้วก็สี ส่งคิวครับ สรุปก็คือเดินคิว3ครั้งจะมีหยุด2ครั้งคือหยุดหน้าขณะที่หยุดหน้าเนี่ยดึงกลับมาให้มองหัวคิวพอหยุดหลังสนิทแล้วให้มองขาวและสีสรุปคือมองลูกสุดท้ายสายตาที่มองคือมองลูกสีแล้วค่อยส่งคิวนะครับครับหลังจากเราเรียนรู้การยืนการจับคิวการเดินคิวการมองไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะท่าแทงนะฮะท่าลักษณะการแทง ภาพโดยรวมทั้งหมดนะฮะว่าเราทำถูกต้องทุกอย่างแล้วเดี๋ยวคอยชมนะครับ